แชมป์คิกบ็อกซิ่งชาวอเมริกันนะครับต้องการจะดวลแข่งกับนักมวยไทยครับงานนี้ต้องบอกเลยว่านักมวยไทยของเราไม่ได้มีแค่แข้งครับ ศึกนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างเขาสองคนนี้ครับนี่คือช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ครับ ยอดนักชกนักมวยไทยจากประเทศไทยเจอกับทางด้านของแชมป์คิกบ็อกซิ่งชาวอเมริกันครับก็คือเดลคุกครับ ทั้งคู่ครับเจอกันในเมื่อวันที่สามสิบครับเดือนมิถุนายนครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ที่ Japan ครับญี่ปุ่นโตเกียวครับในรายการ All Japanese Kickboxing Federation ครับ เอ เจ เค เอฟ Inspiring Wars Heat หกร้อยสามสิบครับมาครับนี่คือโฉมหน้าเขาคนนี้ครับ แชมป์คิกบ็อกซิ่งครับชาวอเมริกันครับ เดลคุกครับ เดลคุกนี่ ดีกรีนะครับเป็นแชมป์คาราเต้ด้วยนะฮะของอเมริกาครับเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งโลกด้วยนะครับแล้วก็เป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งด้วยครับโอ้เรียกว่าเก็บมาหมดครับ แม่งานนี้เรียกว่าไม่ใช่งานง่ายของช้างเผือกครับ ส่วนช้างเผือกของเรานี่โอ้แชมป์ของสภามวยไทยโลกครับ แชมป์ International มวยไทย Federation ครับสามครั้งซ้อนครับ แชมป์ World มวยไทยคิกบ็อกซิ่งครับ แชมป์คิกบ็อกซิ่งซูเปอร์สตาร์แชมป์ World Kickboxing Union ครับแล้วก็แชมป์ Universal Kickboxing Federation ด้วยนะครับ นั่นคือดีกรีของทางด้านช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับงานนี้นี่ก็ต้องมาดูว่าแหม มันจะไปลงเอยที่ไหนอะไรยังไงครับ เรียกได้ว่าแชมป์คิกบ็อกซิ่งนี่การันตีว่าพลังแข้งของเขานี่เด็ดขาดอย่างแน่นอนครับ แล้วก็ช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ณตอนนั้นนี่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในนักมวยไทย ที่มีพลังแข้งและการเตะเจาะยางที่รุนแรงติดอันดับของโลกครับ แหมมาครับศึกแข้งดวลแข้งครับงานนี้แข้งใครมันจะแข็งมันจะแรงกว่ากันครับ แต่ดูท่าทางนี่เหมือนทำไมของช้างเผือกเรานี่เหมือนจะแบกน้ำหนักยังไงไม่รู้ครับ โอ้โหทั้งเขานี่ทั้งสูงกว่านะครับ ตัวใหญ่กว่าเหลือเกินครับ อ่ะมาดูกันครับ อย่าลืมคนที่เข้ามาครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามช่องโค้ชเชร์ทีวีครับในช่องทาง Facebook ก็ได้ YouTube ก็ดีใน TikTok ก็มีเช่นเดียวกันครับ นี่คือการพากย์มวยใช้ภาษาไทยสำเนียงภาษาใต้ผสานเข้ามาครับ ช่องแรกและช่องเดียวของประเทศไทยครับว่าไปนั่นครับโอ้โหมาครับยกที่หนึ่งครับเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ เหยียบเข้ามาครับ เอาละครับยกแรกครับขู่ขู่กันไปก่อนครับยับขู่ไปก่อนครับ เดลนี่กางเกงขายาวสีแดงครับช้างเผือกเรานี่กางเกงขาสั้นสีแดงครับ มาครับนวมสีขาวเหมือนกันครับไม่มีปัญหาครับ มาครับมาตามด้วยแข้งออกเตะเจาะยางระวังครับเจอหมัดคืนเหมือนกันครับ ตั้งตนอยู่ในความไม่เหลาเหลาครับอย่าเหลาเหลาเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ เหลาเหลานี่แปลว่าซุ่มซ่ามทะเลทะล่าประมาทเซอร์ซ่าอะไรประมาณนั้นครับ เพราะฉะนั้นอย่าเหลาเหลาครับผม มาครับเดินเข้าหาจังหวะนี้ครับ ยังไม่มีใคร ออกอาวุธไม่มีใครเร่งเครื่องไม่มีใครเปลี่ยนเกียร์ครับอยู่เกียร์เบาเกียร์ว่างกันไปก่อนครับเอาดอกนี้ครับ ระวังครับเกือบเข้าเป้าครับ แม่เกือบ เกือบแบบว่าเตะกล่องดวงใจครับไม่เป็นไรเตะจอขามาระวังครับ เหมือนคู่ต่อสู้นี่เขาจะเล็งแล้วนะว่าถ้าเกิดเราเตะจอขามานี่ก็มีหมัดครับระวังครับ ขยับนี้ครับค่อยๆสืบเท้าเข้าไปครับ ให้อยู่ในระยะการออกอาวุธการต่อสู้ก็ถึงตัวครับอยู่ที่ว่าจะออกหรือเปล่าครับใครจะออกก่อนใครจะสวนครับแหมยึกยักยึกยักมาครับอื เรามีแข้งเขาก็มีหมัดครับจังหวะนี้ครับ เดินเข้าหาครับ สืบเท้าเข้าไปก่อนครับ สาดแข้งซ้ายไปครับทางด้านของช้างเผือกเจอหมัดคืนมาครับหมัดมาหมัดคืนครับ โต้เถียงทุกดอกครับ ไม่ยอมโดนอยู่ฝ่ายเดียวครับ จังหวะนี้หมัดหนึ่งโอ้ยเจอมาสองสามสี่เข้ามาครับตามด้วยแข้งครับทางด้านของเดียวครับหมัดมาหมัดคืนครับโอ้โหจังหวะนี้โดนหมัดครับ แหม่แข้งไม่ถนัดจัดหมัดกันดีกว่าครับจังหวะนี้ครับ เอาละครับ ขยับมาครับ ประสาทสัมผัสต้องเฉียบแหลมครับการตัดสินใจต้องดีครับ อืม แหม่ทางด้านของเดลคุกนี่หมัดเขาดีเหลือเกินครับ มาเป็นชุดงานนี้ต้องระวังครับ โอ้โหถีบขวามาครับแหมดีครับถีบสไตล์ของคาราเต้ครับไม่แปลกครับเพราะเดลคุกนี้ได้แชมป์คาราเต้มาครับอืมเจอแข้งตัดล่างของทางด้านช้างเผือกขึ้นไป ถีบมาครับ side kick ครับ ทางด้านของเดลคุก โอ้โหแข้งซ้ายขึ้นสูงครับจะบันเซียนครับทางด้านของช้างเผือก ทางนี้สวยงามเตะจอขาครับเจอหมัดคืนครับแหมแต่หมัด คล่อมไปหน่อยครับ ทางด้านของเดลคุกครับ อย่าขู่มาก่อนครับเดลคุก โอ้โหแข้งซ้ายขึ้นสูงครับทางด้านของช้างเผือก จังหวะนี้ครับ ขยับมาก่อนครับ สายเตะจอขาครับ สูงแค่ไหนก็โค่นลงมาครับต้นไม้สูงใหญ่แค่ไหนมันก็ต้องตัดที่โคนต้นอยู่ดีครับอ้าวหมดยกที่หนึ่งครับไปพักก่อนครับจังหวะนี้ครับ แม่ ก็ไม่มีอะไรมากครับในยกแรกๆครับ เหมือนทั้งคู่ยังไม่กล้าตัดสินใจครับ นี่ครับสถิติของคนนี้ครับ แหม ชนะมาแปดสิบครั้งครับเป็นชนะน็อกถึงสามสิบเก้าครั้งครับ แพ้สองครั้งเสมอหนึ่งครั้งครับ ทางด้านของสถิติของเดลคุก ระบบการหายใจยังสบายๆครับมาดูทางด้านของช้างเผือกดีกว่าครับ ช้างเผือกนี่ชนะมาห้าสิบเอ็ดครั้งครับเป็นชนะน็อกสักเจ็ดครั้งครับ แพ้สิบเอ็ดเสมอสามครับ ก็ยังดีครับระบบการหายใจยังดีทั้งคู่ครับ แหมดูสาวๆกันไปก่อนครับ นั่นคือแฟชั่นของเมื่อปี ปีนั้นนะฮะหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะครับ และนี่คือผู้บรรยายของญี่ปุ่นครับ เอาละครับอย่าลืมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ในช่องโค้ชเชร์ทีวีครับ เราจะพยายามหา มวยมันๆในอดีตมวยเก่าๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ แล้วก็เตรียมตัวดูกันต่อครับ แหม คุยอะไรกับพี่เลี้ยงครับอยากรู้เหลือเกินครับแหมชอบทำเท้าเรื่องเพื่อนครับ <laughs> อันนี้ของช้างเผือกครับ ยุคนั้นนี่จะเป็นยุคที่แกขึ้นไปสร้างชื่อเสียงที่ต่างประเทศครับ นะครับก็คืออยู่ชกที่ต่างประเทศยาวๆเลยครับเดินสายครับ เอาละครับมาดูกันต่อครับ ต่อกันยกที่สองครับ คนดูเยอะใช้ได้เลยทีเดียวครับจังหวะนี้อุ้ยเปิดมาแข้งซ้ายขึ้นบันเซ็ตครับสาดแข้งซ้ายไปครับช้างเผือกครับเอาแล้วครับเริ่มเปลี่ยนเกียร์เริ่มเปลี่ยนเครื่องครับ เริ่มเดินเครื่องแรงขึ้นครับแข้งซ้ายสาดไปครับคิดไม่ออกบอกแข้งซ้ายครับช้างเผือกจังหวะนี้แข้งซ้ายขึ้นสูงบันเสียงครับช้างเผือกหมัดมาหมัดคืนครับสาดแข้งไปครับ อ๋อครับเริ่มมาเป็นชุดครับ ขยับมือมาก่อนครับ สืบเท้าเข้ามาครับ สาดแข้งซ้ายไปครับช้างเผือก ทีขวามาครับทางด้านของแม่เดลคุกครับนักคิกบ็อกซิ่งชาวอเมริกันผู้นี้ครับสาดแข้งซ้ายครับช้างเผือก จังหวะนี้ครับแข้งขวามา เอาละครับสงครามแข้งครับดีครับที่เขาบอกว่าวัดพลังแข้งครับว่าแข้งมวยไทยกับแข้งบ็อกซิ่งแข้งไหนจะแกร่งกว่ากันครับ อือหือ โอ้สาดไปครับเจอหมัดคืนมาครับระวังครับอย่าเราโอ้หมัดซ้ายครับฮุกซ้ายลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับโอ้โห ฮุกซ้ายฮุกนี้ครับโอ้โห แม่ครับบอกแล้วครับว่าอย่าเลาๆครับ มัวแต่แต่แต่ลืมป้องกันด้านบนครับมาครับหมัดฮุกซ้ายอีกทีครับลงไปนั่งเครงครั้งที่สองครับให้กรรมการนับครับ แม่ เอาละครับ เหลือเวลาตั้งหนึ่งนาทีกว่าครับคุณผู้ชมครับมาครับช้างเผือกเดินเข้าหาครับสายไม่ถึงครับเข้ามาหนึ่งสองสามครับเดินเข้าหาครับโดนหมัดกันครับจังหวะนี้ครับหมัดซ้ายซ้ายตรงครับเริ่มเริ่มมีอาการคือโชว์โดนหมัดขวาเข้าไปครับนอนหงายแลหวันกรรมการยุติการชกไปเลยครับ ดูชูมือให้เลยครับจังหวะนี้ครับเป็นช้างเผือกครับที่สามารถชนะน็อกในทางด้านของแหม่เดลคุกครับ นี่ครับ มัวแต่โดนแข้งโดนพลังแข้งแต่ลืมกันหมัดครับ โอ้โห มวยไทยเราไม่ได้มีแค่ความแข็งแกร่งที่แข้งนะครับแหมหมัดแล้วก็อันตรายครับ แต่ว่านี่ครับคู่ต่อสู้ก็เข้ามายอมรับนะครับ เป็นการแสดงน้ำใจนักกีฬาหลังการหลังการต่อสู้นะครับ เอาละครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ กด subscribe ช่องโค้ชเชร์ทีวีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ